มาเบิ water. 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 ่งหมอหงเขาตัวนี้ก็คือกดโบยู่เนาะลูกค้าบอกกดโบยู่มันก็กดโบยู่ดีเนี่ยนะอันนี้มีหม้ออะไรเนี่ยบวมว่าบมใส่หมอเข้าไปเรลยบร้อยเนาะปกติไอ้หมอหุ้งเขาเขาต้ใส่หมอเข้าไปเนาะอัดฟ้าเวลาเขากดมันก็ทิยู่นะแต่นี่กดมันโบยู่เนาะคั้นเขากดโบยู่เนี่ยไฟมันก็บุเขาไฟมันก็ตกมาอยู่บนอุ่นกดกับโบยู่กดมัน ใายเนาะบอมนี่มาบอกสอมเองเ้าสาเหตุที่มันกดโบยูเนี่ยก็คือกดอมอเนี่ยกดอมอนี่มันบุบเขาเนาะกดอนมอจากปก,กติไม่ไม่มันสีเพียงมันสิเต็มเพียงหนาแบบนี้เลยเนาะแต่ปัจจุบันนี้เดีย๋ยวนี้มันยบเข้าไปละเป็นบอเห็นมันจะโค้งเข้าไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำโค้งเข้าไปแล้วเวลาเขาว่างลง เวลาเ่าว่างลงเลยกดหมอนมันบูถึงนี่เนาะกดหมอนบูสัมผัสมันก็เลยเคลืให้มันบวกมาอันนี้ตัวนี้ไัยเนาะปกติเห็นบ่ามือซีอยู่มันก็นำมือกลมไมเนาะมก็ซีอยู่ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสมก็ไม่ยังไม่ถูกกดหมอนี่ออกแล้กับปั่นใส่ตล์เอ็มโดดหาควอนดีๆเลาวค่อยๆทุบออก ตูแห้งได้มันกับมันกับลานเกิืนเนาะมันกับยุงยากอยู่ได้บ่อยหนวดกับจีตูไม่ไงเนี่ยมันต้องเอาออกท่องขอบพี่น้องถ้าฮะเอาแต่แต่ทางกลางมันออกเนี่ยมันก็ล่มบ่หรีเพราะว่ามันชิโน่เกินมาต้องเอาตีหล่อฟอบเนี่ยตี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 ร่วงเนาะแต่มันล่วงไปสักน้อยหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมต้องอะไรหนึ่งตีล่องมึงเนาะจะมาสมตัวจริงก็มาเห็ดใหม่นะเห็นบ่อยู่แหละเห็นบ่อยู่บ่ไหนเนาะ คือมันบ่ลั่นแน่เนอะบ่ถึงเอาเอาไปเฮ็ดกันเอง